คนไข้โรคเบาหวานนี่จะมีเทโลเมียร์สั้นกว่าคนที่มีระดับน้ำตาลปกติ
อืม
แล้วก็จะสั้นเร็วขึ้นถ้าสมมติไม่สามารถคุมน้ำตาลได้เลย
อืม
ถ้าเสริมเทโลเมียร์แล้วเนี่ยมันช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้ด้วย
อืม
อันนี้คือสิ่งที่เราพบจริงค่ะนะคะในการที่เราเก็บข้อมูล 10 คนเมื่อกี้เนี่ยค่ะ
ครับ
ให้ดูนะคะ 8 อาทิตย์ระดับน้ำตาลทุกคนลงมาต่ำกว่า 100 คนไข้โรคเบาหวานนี่จะมีเทโลเมียร์สั้น กว่าคนที่มีระดับน้ำตาลปกติ
อืม
แล้วก็จะสั้นเร็วขึ้นถ้าสมมติไม่สามารถคุมน้ำตาลได้เลยเพราะปัจจุบันนี้เราเจอว่าอัตราการเป็นโรคเบาหวานของบ้านเรายังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆสิ่งหนึ่งที่เป็นมักจะเป็นกันเยอะมากเลยก็คือว่า2%
อืม
ของผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยมักจะสูญเสียดวงตานะคะ
อืม
วัฒนชีวาเนี่ยค่ะสามารถเพิ่ม T เซลล์
ครับ
แล้วก็ทำให้เกิดการกำจัดเชื้อและก็เนื้อร้ายได้
ครับ ครับ T เซลล์ก็คือเม็ดเลือดขาวนะครับ
ค่ะ
ก็เม็ดเลือดขาวที่มีประโยชน์ที่จัดการกับปัญหาการติดเชื้อทั้งหลายแหล่ก็เป็นเม็ดเลือดขาวที่สร้างภูมิคุ้มกันนะครับ
ค่ะ
ในร่างกายของเราเนี่ยจะมีเม็ดเลือดขาวอยู่ทั้งหมดเนี่ย20,000 ล้านถึง 55,000 ล้านเม็ด
ค่ะ
ก็เป็นสิ่งที่ทำให้ควบคุมภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราให้สมดุล เม็ดเลือดขาว T helper 1 TH1 TH17
ค่ะ
เม็ดเลือดขาว 2 เม็ดเนี่ยทำหน้าที่ส่งสื่อสัญญาณให้ร่างกายจัดการกับปัญหาสัญญาณไปว่าขณะมีปัญหาเกิดขึ้นแล้วร่างกายขอให้เตรียมพร้อมภูมิคุ้มกันขอให้จัดการกับสิ่งที่มีปัญหาเข้ามานะครับอันนี้เป็นสิ่งที่รู้กันในวง
ค่ะ Helper
แวดวงของนักภูมิคุ้มกันวิทยาทั้งหลายนะครับ
ค่ะ
เราก็พบว่าสูตรที่เราเพิ่มภูมิคุ้มกันภายใน4แคปซูลต่อวันเท่านั้นใช้ต่อเนื่อง15วันมีการกระตุ้นเม็ดเลือดขาว TH1 TH17 ที่เราบอกว่าเพิ่มภูมิคุ้มกันนะครับอย่างเห็นได้ชัดเจน